สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับไม่ไปไหนครับยังอยู่กับนายยุทธตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่แต่เปลี่ยนบรรยากาศครับมาสวนส้มโอบ้าง
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่สวนส้มโอนะ
ใช่ครับ
ของใครครับนายยุทธ
ของสละวันครับ สละนี่คือช่างเขาเป็นช่างมาก่อนตอนนี้ก็มาทำเรื่องเกษตรเขาก็เลยเรียกสละวัน นะฮะ
นะครับ ทั้งหมดกี่ไร่ตรงนี้
ทั้งหมดประมาณ3 ไร่ครับ
3 ไร่อันนี้พันธุ์อะไรครับ
ใช่ครับ พันธุ์เนี่ยผมไม่ได้ถามชื่อเขาแต่ผมเคยกินส่วนเนี้ยอร่อยมากรสชาติดีครับ
สีอะไรครับ
สีออกเป็นสีขาวธรรมดาเนี่ยฮะ เนื้อมันสีขาวแล้วก็ฉ่ำมาก
นะครับ ที่เราเดินดูเมื่อกี้มีหลายไซส์เลย
ใช่ครับ
นะครับเล็กกลางใหญ่ปนกันอยู่ในต้นเดียว
ใช่ครับ
นะครับทำไมนายยุทธถึงมาแนะนำให้เขาได้รู้จักผลิตภัณฑ์ 4Tree ของเรา
บังเอิญสละวันเนี่ยเขาเคยเอาโฟเทียไปใช้กับแปลงกระเทียมและกระเทียมมันดีขึ้น แล้วผมก็แนะนำว่ามันใช้กับไม้ยืนต้นได้ด้วย ก็เลยแนะนำให้เขามาฉีดกับส้มโอ
ครับ
และแปลงเนี้ยหลังจากแต่งกิ่งเนี่ย ปุ๋ยก็ยังไม่ได้ให้นะ แต่ว่าใช้โฟทีรอบแรกเนี่ย1 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
ฉีดไปครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วสละวันเขาพอใจมากมัน ช่อที่มันออกมาใหม่แล้วมันสวย หลังจากนั้นประมาณเกือบเดือนเขาฉีดอีกครั้งเป็นครั้งที่สองแต่ครั้งเนี้ยผมขยับให้มันเป็น2
ครับ
ช้อน
ครับ
แล้วพอฉีดครั้งที่สองไปแล้วเนี่ยเขาสังเกต ส้มโอเขาอะลูกมันโตเร็วขึ้น แล้วผลที่มันเคยบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวสมัยก่อนนะ
ครับ
แต่ผลมันจะกลมและใหญ่มากและโตเร็ว
ก็คือ ลักษณะของผลผลิตเนี่ยดีขึ้น
ดีขึ้น
โตเร็วขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ 4Tree เนี่ย สวนส้มโอแบบตรงเนี้ยเนี่ยมีปัญหาสภาพต้นสภาพใบยังไง
ผมอ่ะวิ่งกับกระเทียมบ่อยแล้วต้องผ่านสวนส้มโอนี้ตลอด ปรากฏว่าสวนส้มโอเนี่ยคือเขาไม่ได้วางระบบน้ำ
ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วพอมองเข้าไปเนี่ยมันรกมากและกิ่งมันก็ละเต็มใบมันค่อนข้างเขียวออกดำแล้วใบเล็ก แต่หลังจากที่ใช้โฟทีเนี่ยความต่างต่างกันเลยดูใบเนี่ยยอดมาใหม่นี่มันสวยมากเลยจนเจ้าของสวนเนี่ยเขา
นะครับ
happy มากเลยกับการใช้
นะครับ
โฟทีและยังไม่เคยให้ปุ๋ยเลยนะแปลงเนี้ย
ยังไม่ได้ให้เลย
ยังไม่ให้เลย
ตั้งแต่ที่พี่สารวันได้รู้จัก 4Tree ของเราเนี่ย
ใช่เริ่มต้นทำส้มโอครั้งแรกยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเลย
นะครับแล้วเก็บไปประมาณกี่รุ่นละ
เก็บไปเนี่ย3 รุ่นแล้ว
ครับ
แต่มันได้เกินค่าเช่าไปแล้ว
เกินค่าเช่าไปแล้ว
เกินค่าเช่าไปแล้วครับ
ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะ
<laughs> ใช่และอีกอย่างหนึ่ง ส้มโอเนี่ยมันเก็บได้ทั้งปี แล้วตอนเนี้ยอีกไม่กี่วันอาทิตย์กว่าๆเขาจะเก็บรุ่นที่สี่แล้ว รุ่นที่สี่อย่างที่เห็นนะลูกใหญ่ๆมากเลย
เนี่ยนะเนี่ยนี่คือกำลังจะเข้ารุ่นที่ 4นะครับเพราะว่า
ครับผม ครับผม
รอบต้นเลยครับ มีหลายไซส์เลยครับ และที่แน่ที่ผมเห็นนะครับ มันมีแบบใบเก่าใบใหม่แบบที่นายุทธบอกนะครับแล้วก็มีทั้งดอกด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอ้ครบสูตรเลยฮะนะครับ แสดงว่าเก็บได้อย่างต่อเนื่องนะฮะแบบนี้
ได้ต่อเนื่องได้ทั้งปีครับ
นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงครับ ที่นายุทธได้มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเกษตรกรของเรานะครับ ก็ถือว่านะครับ น่าชื่นชมนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เป็นสวนส้มโอ3ไร่
ใช่ครับ
นะครับ ในเขตอำเภอ เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ครับ
นะครับตำบลแม่นะของเราเนี่ยแหละโอเควันนี้ต้องขอบคุณนายยุทธมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราได้ฟังอีกหนึ่งแปลงอีกหนึ่งสถานที่
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้ผมณัฐพงษ์ มทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ